แต่บาง sec ก็จะแบบโหดต้องแบบต้องเป๊ะเป๊ะเป๊ะอะไรเงี้ยอยู่ที่แต่ละ sec ด้วยเนาะ
อยากดูใครโหดก็ หลังไมค์มาค่ะ
แล้วที่แบบที่อันนี้ก็พิเศษ อันนี้ก็แบบเพิ่งรู้มาเหมือนกันก็คือ สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องที สวัสดีค่ะทุกคนตอน สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Thyjarr ค่ะในวันนี้นะคะเราจะมาพูดถึงเรื่องคณะแล้วก็การเรียนของเรานะคะ ในมหาวิทยาลัย ต้องเกริ่นก่อนเลยว่าพวกเรานะคะ 5 คนนี้นะคะ มาจากคณะ
PBIC ค่ะ
PBIC ย่อมาจาก PBIC ย่อมาจาก
ปรีดีพนมยงค์
International
International School
วิทยาลัย วิทยาลัยนานาชาติปรีดีพนมยงค์
วิทยาลัยนานาชาติปรีดีพนมยงค์นะคะ หรือว่าภาษาอังกฤษก็คือปรีดีพนมยงค์ International College นะคะ ใช่ค่ะ พวกเรามาจากสาขาอะไรคะ
จีนศึกษา
มาจากสาขาจีนศึกษาทั้งหมดเลย เรารวมมาทั้งหมด 10 คำถามด้วยกันคำถามแรกก็คือที่ถามกันมานะคะ PBIC เรียนเกี่ยวกับอะไร เวลาคนอื่นถามว่าแบบ เรียน PBIC เรียนอะไรอะทุกคนจะตอบว่าอะไรกันอะ
ทุกอย่าง
คือแบบ PBIC
ภาษา
ภาษา
สื่อสาร
โลกการสื่อสาร
โลก
ใช่ คือมันมีหลายใช่
ทุกอย่างเศรษฐกิจ
มันไม่ได้ มันไม่ได้เจาะจงไป มันไม่ได้เจาะจงไปหัวข้อใดหัวข้อหนึ่ง ซึ่ง PBIC เนี่ยมันจะเรียนเกี่ยวกับทุกๆ อย่างเลยที่เกี่ยวกับทางประเทศจีน ถ้าสมมติว่าเลือกสาขาจีนศึกษานะ จะเกี่ยวกับทุกอย่างที่เป็นประเทศจีนเลย เช่น การเมือง เศรษฐกิจ ประวัติศาสตร์ สังคม มีการแปลวรรณกรรมอะไรแบบเนี้ยเยอะมาก คือเหมือนเป็นทางเลือกที่ บางคนอาจจะไม่รู้ว่าตัวเองอะสนใจในด้านไหนของภาษาจีน เช่นแบบเราชอบเศรษฐกิจหรือเปล่า หรือว่าเราชอบประวัติศาสตร์หรือเปล่าอะไรเงี้ย ก็ไม่รู้ใช่ปะเราก็เลยแบบเหมือนอันนี้เป็นเหมือนทางเลือกอีกทางเลือกหนึ่งของคนที่ยังไม่รู้ว่าตัวเองอะอยากจะไปทางไหนแน่นอน แล้วก็หลักสูตร PBIC มีกี่สาขา
สามสาขา
สามสาขา เมื่อก่อน
เมื่อก่อน
เมื่อก่อนมี
แต่ตอนนี้เหลือ
สาม
สาม
เรารุ่นสุดท้ายที่มีสามสาขา
แต่ตอนนี้เหลือสองมี
สองแล้ว
จีนกับ
ไทย
ไทย
ไทยมีจีนศึกษากับไทยศึกษานะคะ
ศึกษา
จีนศึกษาก็คือพวกเราก็คือเรียนเกี่ยวกับภาษาจีนหรือแบบเป็นพวกทุกอย่างที่เกี่ยวกับประเทศจีนเลยเนาะ แล้วก็ไทยศึกษา
เรียนเป็นภาษาอังกฤษนะแต่ว่า
เรียนเกี่ยวกับไทยแต่เป็นภาษาอังกฤษใช่
ใช่
ก็คือคณะเนี้ยจะเน้นไปที่ภาษาอังกฤษส่วนใหญ่เนาะ ถ้าเป็นไทยศึกษาก็คือเน้นไปที่ภาษาอังกฤษเลย ก็คือเรียนทุกอย่างเป็นภาษาอังกฤษแต่ว่าเกี่ยวกับประเทศไทย การเมืองเศรษฐกิจสังคมอาเซียนด้วย
อาเซียนอะไรอย่างงี้ด้วย
แล้วก็จีนก็เหมือนกันก็เป็นเกี่ยวกับประเทศจีนเลย อาเซียนก็มีเหมือนกัน
ต่อไปคำถามที่ 2ทำไมถึงสนใจคณะนี้ อ่ะเราเริ่มตอบเราตอบก่อนแล้วกันอ่ะเราตอบก่อนทำไมถึงสนใจคณะนี้เพราะว่า
ว่าตอนแรกอะเราอะลังเลระหว่าง2 choice ก็คือเรียน PBIC กับไปแลกเอ้ยไปเรียนต่อที่จีน ซึ่งแบบไอไปเรียนต่อที่จีนเราก็อยากไปเพราะแบบมันก็น่าสนใจใช่ปะแต่ว่ามันมีอยู่จุดหนึ่งอะที่เราแบบเริ่มคิดว่าเราอยากมาเรียนที่ไทยเพราะว่าเราไม่รู้ว่าเราอยากไปเรียนต่อที่ประเทศจีนแล้วเราอยากเรียนคณะอะไรเข้าใจปะเราไม่รู้ว่าแบบเราชอบอะไรแบบเราอยากเรียนระหว่างประเทศหรือว่าเราอยากเรียนการแปลหรือแบบเป็นครูอะไรแบบเนี้ยคือเราไม่รู้ แล้วพอมาเจอ PBIC มันเป็นแบบหลักสูตรที่แบบเป็นทางเลือกให้ว่าแบบเรียนทุกอย่างเลยแล้วเราค่อยไปรู้ตัวเองอีกทีว่าเออเราชอบอะไรกันแน่จริงๆอะไรแบบเนี้ยเออเราก็
เลยเลือก PBIC แล้วแบบมันได้ทั้งสองภาษาด้วยอะทั้งอังกฤษแล้วก็จีน คือแบบไม่ได้ทิ้งภาษาใดภาษาหนึ่งอะเราก็ได้ทั้งสองภาษาไปด้วย แล้วก็เดินทางสะดวกด้วยสำหรับเรานะ อยากเข้าทำไมถึงอยากเข้า
เราอยากเข้าเพราะว่าเหตุผลหลักๆเพราะว่ามันมีไปเรียนที่จีนตอนปี3 ใช่
ใช่ใช่ เพราะว่า
ใช่เหมือนกัน
ปี3เทอม2ใช่ เราจะได้ไปเรียนที่จีน อันเนี้ยคือเขาไม่ได้บังคับ แต่เขาเป็นเหมือนเป็น choice ให้เราไปเรียน1เทอมที่จีนเหมือนก็จะมีเป็นเมืองให้เลือก แล้วก็เราจะต้องสอบ HSK ให้ถึงระดับไหนเขาถึงจะให้ไป ใช่ ก็น่าสนใจเพราะว่าเราได้เรียนทั้งไทยแล้วก็แบบไปที่จีนด้วยเนาะ
แล้วแบบมหาลัยที่แบบเขาจะให้ไปต่อที่จีนก็แบบมีชื่อทั้งนั้นเลยเนาะแบบเป็นแบบระดับต้นๆแบบของแต่ละแบบเมืองที่เขา
ใช่ เป่ยต้า
ใช่แล้วก็แบบ
เป่ยต้า
ฝูตานปะ
ฝูต้านก็มีแบบ
ใช่ ที่เซี่ยงไฮ้
เป่ยจิงเซี่ยงไฮ้อะไรแบบนี้ก็คือ แล้วก็อาจารย์ที่นี่ก็มาจากถ้าอาจารย์ภาษาจีนก็คือบางคนก็แบบมาจากเป่ยต้าก็มีแบบมาจากมหาลัยดังๆ
ต่อไปข้อที่3นะก็คือคณะนี้ต้องใช้อะไรยื่นบ้าง ใช่คณะนี้ใช้อะไรยื่นบ้างเพราะว่าเราแบบอันนี้เราไปถามจาก พี่ที่เขาอยู่ฝ่าย admission ของคณะมาแล้วนะก็คือได้ข้อสรุปว่าก็คือในคณะนี้นะคะ PBIC เนี่ยจะมีทั้งหมดอยู่4รอบด้วยกันก็คือมี port รอบ1ใครมาจาก port รอบ1บ้าง
กราฟ
นี่เรามาจาก port รอบ1นะคะก็คือรอบ1เลยอะรอบ1ของ PBIC ของการยื่นรับสมัครแล้วก็ port 2มีใครมา port 2ปะ
หนูค่ะหนูค่ะ
อ่ะปางมาจาก port
ใช่
2แล้วก็ admission 1ก็คือรอบ3มิมี่มาจากรอบ3แล้วก็อันที่4ก็คือ admission 2อ่ะมี4รอบรอบแรกเลยที่เราเข้ามาก็คือเรา มีผลการเรียนมีอะไรบ้าง
HSK ระดับ 4 ผ่านขึ้นไป
TU Gate
ให้
TU Gate 500ขึ้น
ใช่ TU GET 500ขึ้นแต่ว่าไม่ได้หมายความว่าเฉพาะ
พวกคะแนนภาษาอังกฤษต่าง
TU GET เท่านั้นเนาะมัน
GZ
พวกแบบ TOEFL IELTS GSAT SAT อะไรพวกนี้นะสามารถยื่นได้เหมือนกันก็คือ เป็นคะแนนวัดระดับภาษาอังกฤษกับวัดระดับภาษาจีนอันนี้เฉพาะจีนศึกษานะคะจีนศึกษาแต่ถ้าเป็นไทยศึกษาจะเอาแค่วัดระดับภาษาอังกฤษเนาะจีนศึกษาจะเอา HSK ด้วย HSK 4 ขึ้นไปคะแนน180ขึ้นนะ อ่ะอันนี้จะเป็นแค่รอบแรกเนาะรอบแรกยื่นประมาณนี้แล้วก็ยื่น port ใช่ไหมยื่น port ด้วยรอบ2เหมือนกันปะ
รอบสองก็ port เหมือนกัน แต่ก็มันก็เหมือนคล้ายๆกับรอบหนึ่งหมดเลยนะแต่แค่แบบเหมือนแบบ รอบหนึ่งคือมันเหมือนแบบเวลาช่วงเวลาการสอบถ้าสมมติแบบเรายังไม่สามารถที่จะสอบวัดระดับภาษาอังกฤษหรือภาษาจีนอะไรเงี้ยยังไม่ถึงเกณฑ์ที่เขาต้องการจะรับ เราก็แบบเอออาจจะรอบหนึ่งอาจจะยังไม่ทันเราก็แบบมาสอบแก้ตัวเป็นก็คือยื่นรอบสองได้อย่าง
เราแบบตอนนั้นจะใช้เอ้ยจะใช้ IELTS มายื่นรอบหนึ่งแต่ว่าแบบเราสอบ IELTS ไม่ทันแบบยังไม่ได้คะแนนที่เขาแบบคือ IELTS เขาบอกว่าจะเอา6 6.00ขึ้นไปอะไรเงี้ยเราก็แบบพยายามสอบ IELTS ก็เลยมาทันยื่นรอบสองก็คือเหมือนกัน HSK 480 ขึ้น ก็ยื่นได้เหมือนกันที่เหลือก็สัมภาษณ์น่าจะประมาณเดียวกัน
รอบสาม
รอบสามก็ ตอนเข้ามาก็ใช้ GSAT ยื่น HSK แล้วก็ สอบมีสอบแบบ เขียน essay กับสัมภาษณ์แค่นี้
รอบสามจะพิเศษกว่ารอบหนึ่งกับรอบสองเพราะว่ารอบสามจะมีเขียน essay เข้ารอบสี่ก็เหมือนน่าจะเหมือนกับรอบสามเนาะ
เขียน essay เหมือนกัน
รอบสี่เหมือนกันเหมือนเป็นรอบเก็บตกแต่ว่าปีนี้มีอัปเดตเนาะไปถามมาจากทางคณะเขาบอกว่ารอบสองกับรอบสองสามสี่อ่ะ สามารถอนุญาตให้คนที่ไม่มี HSK
ยื่นได้
สามารถสมัครมาได้แต่ว่าก็จะมีหมายเหตุเหมือนกันว่าถ้ายื่นมาแล้วเนี่ยเขาจะต้องสอบเหมือนสอบวัดระดับอีกทีอ่ะ
ใช่
แล้วถ้าผ่านก็คือได้เรียนกับเหมือนจีนปกติแต่ถ้าไม่ผ่านก็คือเหมือนต้องเรียนปรับ
เรียนเสริมปรับพื้นฐาน
เรียนปรับภาษาเพื่อพื้นฐานใหม่แล้วก็มีรอบสามที่พิเศษรอบสามที่พิเศษเนี่ยเขาจะมีการปรับเกณฑ์ลงด้วยนะ มีการปรับเกณฑ์คะแนนลงด้วยถ้าสมัครมารอบสามอย่างเช่นตอนแรกเขาบอก TU get 500ใช่ป่ะแต่ว่าพอรอบสามอ่ะมันจะปรับเหลือแค่400
อะไรกันครับ
โอ้
จริง
โอ้โห
อันนี้จริงๆแล้วก็แบบ IELTS ก็จะปรับลงอะไรก็จะปรับลงแล้วที่แบบที่อันนี้ก็พิเศษอันนี้ก็แบบเพิ่งรู้มาเหมือนกันก็คือรับคะแนน O-NET ด้วย รอบสามอ่ะ
อืม
อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันเว้ย
อะไรวะเราสอบเป็นแบบ
อะไรวะเนี่ย
อันนี้ก็ไม่รู้จริงอันนี้ก็ไม่รู้อันนี้คืออัปเดตใหม่แล้วนะอันนี้อัปเดตของปี2564เนาะ
สอบ ตาย
ของปีนี้
ของล่าสุด
อืม
นะรอบ3เป็นต้นไปอ่ะจะมีการปรับคะแนนลงแต่ว่ารอบ1กับรอบ2อ่ะจะยังเหมือนเดิมแล้วก็ตั้งแต่รอบ2 3 4นะ2 3 4อ่ะ สามารถให้ผู้ที่ไม่มี HSK อ่ะสำหรับจีนศึกษา สมัครได้แต่ว่ารอบ1เหมือนเขาจะยกเว้นไว้รอบ1ก็คือเกณฑ์เดิม
อืม
ใช่ต้องบอกว่าอินเดียยกเลิกแล้วถาวรนะจ๊ะอันนี้อัปเดตแล้ว โอเค
ไม่มีแล้ว
ต่อไปเรียนยากไหมวิชาไหนยากที่สุดแล้วก็วิชาไหนชอบที่สุด เรียนยากไหมคะเรียนยากไหม
ก็เนาะก็แต่ละคณะมันก็จะแบบมียากง่ายไม่เหมือนกัน แบบอยู่ที่แบบ
คณะก็
ความชอบความอยากจะเรียน ถ้าแบบเราไปเจอวิชาที่แบบเราพยายาม
จะหนีมันมาแต่เราก็ยังมาเจอมันอีกเนี่ย
เราจะรู้สึกแบบ
คุณมาก
เราก็จะรู้สึกแบบโอ้แม่งยากแต่ถ้าแบบวิชาไหนที่แบบเราตั้งใจจะมาเข้าอย่างเช่นแบบภาษาจีนอะไรเงี้ยพวกเราแบบตั้งใจที่แบบอยากจะมาเรียนจีน พอมาได้มาเรียนแล้วก็แบบ enjoy กับมันอะไรเงี้ยก็เลยแบบไม่ได้รู้สึกว่ามันยากขนาดนั้น แต่ว่าแบบวิชาที่ทุกคนคิดว่ายากที่สุดคือ
Econ
Econ Econ
ใช่
พูดไม่เห็นต้องถามกันเลยเนาะ econ เอาจริงๆว่าเรารู้สึกว่า คือตอนเนี้ยเรายังอยู่แค่ปีหนึ่งแล้วเรายังไม่ได้เจอวิชาคณะแบบแน่นๆปึกๆอะเราเรียนแค่วิชา TU วิชา TU ก็คือวิชาแบบเหมือนของมหาลัยก็คือของธรรมศาสตร์ ซึ่งมันเรียนแบบเรียนทุกคณะแล้วก็มันกว้างมาก เราก็เลยยังอาจจะยังไม่ได้เจาะเข้าไปคณะขนาดนั้น ก็คือมีวิชาคณะก็แบบพวกภาษาจีน ก็จะเป็นจีนพื้นฐาน จีนแบบจีน reading จีนอะไรนะจีนแบบพวก
ฟังพูดอ่านเขียน
อะไรอย่างนั้นอยู่ แต่ว่าปี2ขึ้นไปก็อาจจะได้เรียนเข้มข้นขึ้นนะ ก็จะยากก็จะเพราะวิชาพวกวิชา TU นี่แหละ ยากวิชาที่ยากที่สุดก็ econ
ค่ะ
หรือว่า EC 201นะคะ
210
สอง
210
อ้าวเหรอ
อุ้ย
210
ยากจริง
ยากจริงค่ะจำ
ชื่อยังจำไม่ได้ เนื้อหาจะเอาอะไร
แต่มันยากสำหรับเราเพราะว่าเราหนีมันมา
ใช่คือมันมาเจอพวกแบบเลขมาเจอกราฟอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยแบบ
ใช่ใช่ไม่คือแค่ภาษาไทยอะยังเรียนแบบไม่รู้เรื่องเอาจริงๆป่ะอะไรอุปสงค์อุปทานยังแบบ คือเราเรียนมาแค่เรารู้แค่อุปสงค์อุปทานใช่ป่ะตอนมัธยมอะแต่อันนี้มันเจาะเข้าไปแบบลึกกว่านั้น
แต่เขาคือแบบเก็บคะแนนแบบเก็บโหดอยู่นะ แบบเอาแต่คะแนนสอบอะไรเงี้ย มันก็เลยทำแบบยิ่งแบบยิ่งกดดันว่าแบบถ้าเราแบบสอบไม่ได้อะไรเงี้ย เราก็มีโอกาสได้แบบคะแนนได้เกรดที่มันไม่ดี
รู้สึกว่าวิชาเรียนอะอยู่ที่ลง sec ด้วยนะ อยู่ที่อาจารย์แต่ละ sec ไม่เหมือนกัน แบบตอนแรกเราก็ปีหนึ่งอะเรายังไม่รู้อะว่าอาจารย์คนนี้เป็นยังไงอะไรเงี้ยเราต้องถามจากรุ่นพี่เอาถูกปะแบบควรอาจารย์คนนี้ควรลงไหมหรืออะไรแบบเนี้ย ก็อยู่ที่ sec ด้วยเพราะว่าบาง sec อาจารย์ก็จะใจดีเลยอะแบบว่าไม่ได้ซีเรียสหรือว่า fix แต่บาง sec ก็จะแบบโหดต้องแบบต้องเป๊ะเป๊ะเป๊ะอะไรเงี้ยอยู่ที่แต่ละ sec ด้วยเนาะ
อยากรู้ใครโหดก็หลังไมค์มา
วิชาที่ชอบที่สุดล่ะ วิชาที่แบบรู้สึก enjoy หรือแบบ มันไม่ได้ยากเกินความสามารถเรา
ก็นั่นแหละค่ะทุกคนภาษาจีน
ใช่ค่ะ
ใช่ คือเราทั้งหมดก็เรียนคนละ sec กันเนาะ มันก็จะแบบมีความ
ไม่เหมือนกัน
ยากง่ายแล้วก็เรื่องของอาจารย์ที่แบบเขามีเทคนิคการสอนต่างกันก็แบบก็ขึ้นอยู่กับการเลือกของแต่ละคนว่าชอบแบบไหนอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ อาจารย์บางคนก็เกณฑ์เก็บคะแนนก็ไม่เหมือนกัน
ใช่
แบบบางคนแบบ เน้นแบบสอบหรือบางคนแบบเก็บคะแนนเก็บคะแนนไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยไม่เหมือนกันแต่ว่าเนื้อหาเหมือนกันแบบเรียน pattern เดียวกันนอกจากจีนอะเรารู้สึกว่าเราชอบวิชาTU100เว้ย
เหมือนกันเลย
รู้สึกว่าแบบมันได้แบบ
ได้ทำกิจกรรม
ไม่ เออได้ทำกิจกรรมได้เจอเพื่อนแต่ว่าตัดเรื่องไอ้นี้ออกนะตัดเรื่องแบบเดินทางอะ
เออ
เข้าใจปะคือเหมือนTU100มันเป็นวิชาแบบ
ทำ
พลเมือง
ทำ
กิจกรรมเพื่อ
ดี
กิจกรรมพลเมืองดีเพื่อสังคม
สังคม
แล้วแบบเหมือนต้องลงพื้นที่
แล้วแบบต้องไปทุกอาทิตย์ทุกอาทิตย์ช่วงแบบจะต้อง run project ให้เสร็จอะไรอย่างเงี้ยมันก็เหนื่อยอยู่แต่ว่ามันสนุกอะแบบแล้วแต่โปรเจกต์แล้วแต่คนด้วย
ไปคำถามที่ห้า คำถามที่ห้าคือชีวิตมหาลัยกับชีวิตมัธยมต่างกันไหมคะ
ต่างค่ะ
ต่างแต่ว่าก็ดีทั้งคู่แต่ว่า
ต่าง แต่ว่ามัน
ใช่
ก็เออดีไปคนละแบบ
สังคมที่เจอมันคนละแบบกัน
ความกดดันก็ต่างกันนะแบบตอนแบบมัธยมเนี้ยเรารู้สึกแบบเรียนม .4 ม .5 พอม.6
แต่ว่า ชิว
เริ่มแบบเครียดเครียดเพื่อที่จะเข้ามหาลัยแต่พอแบบเข้ามหาลัยปุ๊บว่าพวกแบบเกณฑ์การตัดแบบคะแนนเกรดอะไรเงี้ยมันก็ต่างไปจาก มัธยมมาก
อย่างมัธยมเราแบบเกรดมันรวมๆได้3.5ในแต่ละวิชาเรายังรู้สึกแบบเอออย่างน้อยวิชานี้กูได้3.5วะแต่อย่างนี้มาถึงแบบ
อืม
B 4 บวกอะไรเงี้ย4บวกอะไรเงี้ยเราก็จะรู้สึกแบบกูได้แค่
ดี แบบ
4 บวกเหรออะไรเงี้ย ก็แบบแตกต่างอย่าง
จริง
แล้วอาจารย์จะไม่เหมือนกันเพราะว่าอาจารย์ที่มหาลัยเขาถ้าพวกคุณอยากจะส่งงานก็ส่งถ้าไม่อยากส่งก็
สี่ ก็เรื่องของคุณ F ไป
เรื่องของคุณ เกรดพวกคุณไม่เรา
เขาไม่จี้
พอขึ้นมหาลัยอ่ะทำให้เรามีความรับผิดชอบมากขึ้นเว้ยทำให้เราแบบเหมือนเราต้องรู้ว่าตัวเองว่าต้องทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยก็ชีวิตมัธยมอาจจะแบบดูฟรีดูแบบสนุกใช้ชีวิตอะไรอย่างเงี้ยใช่ปะแต่มหาลัยก็อาจจะแบบแอบเครียดงงปะ
อืมเหมือนแบบกิจกรรมก็มีแต่ว่า
ไม่นิด
ก็มีงานที่แบบมาจี้ตูดแล้วนะต้องส่งแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยมันแบบก็
ต้องทำ
แล้ว
เลยต้องแบ่งอะ
เออ
งานชอบ
แบ่ง
แบ่งเวลา
เข้ามาแบบพร้อมกันอะงานใหญ่ๆชอบเข้ามาพร้อมกัน
อืมใช่ใช่ ต้องแบ่งเวลาให้ดีแล้ว
มหาลัยอ่ะมันจะชอบสั่งงานแบบไม่ใช่การบ้านวันนี้ส่งพรุ่งนี้อะไรแบบเนี้ยมันจะสั่งแบบ assignment หนึ่งคืออาทิตย์หนึ่งทำไปแล้วแบบ assignment ไม่ใช่แบบแค่ อ่านตอบอ่านตอบอะเข้าใจปะแต่เป็นแบบโอ้โหอย่างเงี้ยอย่างเออเป็น essay เออเป็น essay
Essay ตอบเป็น ตอบเป็น essay ทั้งหมด
เออเราก็มีโปรเจกต์แบบ midterm final อะไรอย่างเงี้ยก็แบบยาวๆให้เวลาทำแบบ2-3อาทิตย์อะไรแบบเนี้ยก็จะเป็นประมาณนั้นไปก็แตกต่าง
ไปมีกิจกรรมอะไรบ้างคำถามที่6มีกิจกรรมอะไรบ้างข้อนี้คนถามเยอะมากเลย
อ่ะอันแรกก่อน
คทากรค่ะ
คทากรค่ะ
เอาทีละกิจกรรมเอากิจกรรมแรกที
อ่ะ
อ่ะ
่เข้ามาแล้วเราเจอก่อนละกันก็คือ
อ่ะก็เจอคทากรก่อนเพราะว่ามีการคัดเลือกก่อน
มาทากร
คณะนี้จะมีกิจกรรมก็ถือว่าไม่น้อย
แต่ก็ไม่เยอะ
ไม่ได้เยอะแบบจนแบบ อันแรกก็คือคทากรเนาะมีใครสมัครบ้างเรามาหมดเลยเอ้ยยี่หวายี่หวายี่หวาไม่ได้
ยี่หวาสมัครลี
อ๋อ เราสามคนใช่ปะ
ใช่
สมัครคทากรแล้วเราสามคนอ่ะก็รู้จักกันจากคทากรเลย
ใช่
จริง
แล้วก็มาสนิทกันแบบ
ใช่ คือรู้จักกันเพราะกิจกรรมแรกเลย
แล้วก็ไปที่ลีดใช่ปะเชลีเดอร์
ใช่
ก็มี PBIC เชลีเดอร์ด้วย
นี่
ก็สมัครเนาะ
อย่าลืมอ่ะ
คทากรอย่าลืมมานะคะทุกคน
แล้วก็พอลีดเสร็จก็จะเป็น
ดาวเดินดินด้วย
ใช่
รับน้องก่อนปะ
รับน้อง
รับน้องเราก็จะรู้สึกเราสนิทกันแล้วไงเราก็จะแบบมีเพื่อนแหละ
เราสนิทกันแบบงงๆอ่ะ
ใช่
นี้เรารู้จักกับจ๋า
แล้วก็รู้จัก
รู้จัก
แล้วก็
ต่อกันแล้วก็เอามายำรวมกันเป็น
นี่
เป็นกลุ่มเรานะคะมีมินนี่จ้าจ๋า
แบม
ปัง
ยี่หวาเจ็ด
เบฟ
เจแล้วก็เบฟ เจแล้วก็เบฟ
แล้วก็เบฟ
โอ้ใช่นะคะแล้วก็สนิทกันจนถึงทุกวันนี้นะคะ
คือรับน้องปีเรามันก็ต่างจากปีอื่นๆเนาะเหมือนปีอื่นๆจะแบบไป
เข้า
ค่ายไปสถานที่
มีค่ายด้วย
แต่ว่าของเรามันแบบ
โควิด
ก็เลยแบบได้แค่
จริงๆเราจะได้ไปค่ายกุมภา
จริงๆจะได้แล้ว
จะได้แล้วแต่ว่าโควิด
มาใหม่
รอบ
ก็เลยไม่ได้ไป นั่นแหละ แล้วก็ดาวเดิน
ดาวเดินดิน คือเราจะประกวดกันในคณะก่อนปะแล้วค่อยไปประกวด
แล้วก็ไปประกวดที่
ท่าพระจันทร์แล้วค่อยรวมสอง
รวม
ที่
ไปรังสิต
รังสิตกับท่าพระจันทร์รวมกันอีกรอบหนึ่ง
แล้วก็มีท่าพระจันทร์เกมเนาะ ท่าพระจันทร์เกมก็คือเชลีลีดเดอร์ได้ลงแต่ว่าคาถา
ไม่มี
มีแค่เฟชชี่ปีนี้
ใช่เฟชชี่
ก็คือคทากรลงแค่
เฟชชี่เกม
เกม
แล้วก็เดินพาเลทไหมเดินพาเลท
ใช่เดินพาเลท
ใช่เดินพาเลท
เดินพาเลทของเฟชชี่เหมือนแบบมีทำพวก prop พวกพาเลทอะไรเงี้ยคือ PBIC ก็ได้ร่วมกับรังสิตเหมือนกัน ก็กิจกรรมประมาณนี้นะคะข้อที่7รีวิวสังคมที่นี่แล้วก็เพื่อนหน่อยครับ
ผลผลิตออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ
ผลผลิต เอาสลับสังคมก่อน
PBIC สังคม PBIC มันเล็กด้วยคณะที่เล็กก็เลยแบบว่าสนิทกันทั้งหมดเลยค่ะ
มันแบบใครคนนี้รู้จักคนนี้แล้วก็แบบทำให้มารู้จักกันอีกคนนึงสุดท้ายแล้วแบบ
แต่ก็ อีกรู้จัก
มันก็รู้จักกันหมดรุ่นพี่รุ่นน้องก็แบบสนิทกันง่ายเนาะไม่ได้แบบ
เหมือนมีที่รวมด้วยอะ
ใช่ใช่ใช่
เล้าอะไรอย่าง
จะบอกว่ามีเล้าสาม
เล้า ทุกเวลาชอบพูดเล้าอะเวลาคนชอบแบบคือที่ไหน
พี่บิ๊กมีเรานะ
มีเรานะคะ
มันคือเหมือนแบบเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะ community รวม
อืมใช่
เขาเรียกว่าแบบ community รวมของชาว PBIC อะไรเงี้ย ก็เลยทำให้สนิทกันเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นรุ่นพี่หรือปีหนึ่งหรือปีสี่ปีสามปีสี่อะไรเงี้ยคือแบบมาลงกันที่นี่ได้ แล้วก็รู้จักกันเร็วขึ้น สังคมที่นี่เรารู้สึกว่ามันหลากหลายมาก เพราะว่ามีทั้งเด็กในกรุงเทพเด็กต่างจังหวัด แล้วก็มีชาวต่างชาติด้วยอะไรแบบเนี้ยค่ะ เพราะว่าคณะเราก็มีต่างชาติเนาะ
ใช่
ใช่
มีคนจีน
ก็ไม่ได้มีแค่จีนเนอะมีแบบ
ตีเออ
นอร์เวย์
นอร์เวย์
เออรัสเซียหรือนอร์เวย์วะ
เออเออ แบบมีต่างประเทศด้วยมีคนเกาหลีด้วย
นอร์เวย์ ใช่
เออ
แต่แบบก็ไม่ได้เยอะเท่าคนจีน
ใช่
คนจีนก็จะมาเรียนพวกแบบ
มาเรียนเอกไทย
มาเรียนเอกไทย
เออเอกก็รีวิวเพื่อนหน่อยค่ะ
ก็คือว่า
ก็คือว่า
อะไรนะ
เพื่อนในกลุ่มอย่างเงี้ยน่ารักมากแบบว่า
คืออาจริงก็คือน่ารักเพราะว่าแบบว่าช่วยช่วยกันในกลุ่มไม่มีใครแบบว่า
ทิ้งใครไว้
งกความรู้หรือว่าทิ้งกัน
ช่วยกันแบกอ่ะคือถ้าไม่ช่วยกันมันก็ไม่รอดอ่ะ
ก็ไม่มีใครรอด
ช่วยกันทุกวิชาจริงๆนะแบบไม่ว่าจะเป็น assignment หรืออะไรก็จะแบบเฮ้ยยังไงวะ
ใช่
อะไรเงี้ยอืม
exam assignment มาหมด ต้องทุกคนต้องช่วยกันไม่ว่าคนละ
เออ
sec ก็ช่วยกัน
ใช่
ใช่
เพราะว่าเราอะรู้จักกันแบบ connection มันเยอะด้วยอะ
อืม
เวลาแบบสมมติกลุ่มเรานะแบบไม่รู้ใช่ปะเพื่อนของเพื่อนอย่างเงี้ยก็จะแบบเหมือนเอาเหมือนช่วยเรามาอีกทีอะเหมือนเราไม่ได้แบบเหมือนมันไม่ได้แค่แยกกลุ่มแบบกลุ่มใครกลุ่มมันแล้วก็เออฉันไม่แบ่งความรู้ใครเลยอะไรอย่างเงี้ยเหมือนแบบทุกคนแบบต่างช่วยกันแต่ว่าก็จะเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มไป
ใช่ ใช่ อืม
ถูกไหม
ช่วยกันแบกค่ะ
แต่กันหลังหักค่ะ
เพื่อนเพื่อนน่ารักค่ะ เพื่อนน่ารัก ข้อ8จบไปทำงานอะไรได้บ้างคะ
อย่างที่เกี่ยวกับภาษา
ใช่
ใช่ล่ามแปลหนังสือ
แปล ล่าม
อืม
หรือแบบถ้าแบบพวกแบบทำงานแบบบางคนมีธุรกิจมีครอบครัวมีอะไรที่แบบเกี่ยวกับแบบ
อืม
ภาษาใช้ภาษา
ภาษาเกี่ยวกับต่างประเทศอะไรเงี้ยก็แบบเอา
ทำได้
มีไปใช้
บริษัทของจีนอะไรอย่างงี้ก็ได้นะ แบบพวกบริษัทที่มาเปิดในไทยที่แบบเป็นของจีนอะ
ไม่เคยไปค่ายมาแล้วแบบรู้จักกับรุ่นพี่คนหนึ่งที่แบบจบจาก PBIC เว้ยแล้วเขาว่าเหมือนเป็นแบบหัวหน้า marketing อะของบริษัทบริษัทหนึ่งอะที่แบบมาเปิดที่ไทยแต่ว่าเหมือนแม่อะเหมือนแบบบริษัทแม่คือเขาเป็นของจีนเว้ยแล้วเขาบอกว่าแบบพอเขาได้จีนอะเขารู้สึกได้เปรียบกว่าคนอื่นเพราะว่าเขาทั้งพูดเป็นใช่ปะแล้วเขาก็แบบทำงานแบบชอบทำงานด้านแบบ marketing อยู่แล้วแบบเกี่ยวกับอะไรอย่างเงี้ย แล้วมันก็เป็นประโยชน์เหมือนกันเนาะ
แล้วก็มีไกด์ค่ะครูก็ได้
อู้อยากเป็นไกด์
เออ
อืม
บริษัททัวร์ติดต่อได้นะคะ
ไข่ต้ม โอเค ก็ประมาณนี้นะคะ พวก งานสายภาษาทั้งหมดไปข้อ 9 นะคะ คิดว่าจะเรียนต่อป.โทกันไหม
ให้มันเป็นเรื่องของอนาคตดีกว่าค่ะ
อ่ะ
ยังไม่แน่ใจ
แต่ก็มีแบบความคิดแบบ
ใช่
อืม
อาจอยากจะไปเรียนต่อที่จีนหรือเปล่าแต่ก็แบ่
จีนใช
เออใช่
บต้องรอดูสถานการณ์ตอนนั้นว่าแบบมันน่าไปไหมมันเป็นยังไงอะไร
ใช่ อืม
พวกเราก็เคยแบบไปใช้ชีวิตแลกเปลี่ยนอยู่ที่จีนมันก็เลยแบบรู้แบบบรรยากาศตอนที่อยู่ที่นั่นมันก็ดีแล้วก็เลยแบบ เอออาจจะอยากไปอีกในตอน ปอโทหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่ก็เอาตีก่อน
มีความคิดแหละก็มีความคิดอยากไปเหมือนกันแต่ว่าต้องดูว่าอนาคตแบบ
<laughs> เอาตอนนี้ก่อน จะอยากไปอยู่หรือเปล่า
จะแบบมีกระจิกกระใจอะ
ให้มันเป็นเรื่องของอนาคต
Yeah.
ต่อไป คำถามสุดท้ายแล้วนะคะคำถามที่10ก็คือโปรโมทคณะหน่อยแล้วก็สาขาตัวเองค่ะโปรโมทคณะแล้วก็สาขาตัวเองเชิญชวนทุกคนมาเรียนที่ PBIC PBIC ก็เป็นเหมือนอีกหนึ่งคณะที่แบบเป็นทางเลือกของชาวภาษาเนาะชาวศิลป์ภาษา
อืมศิลป์ภาษาจีนอะไรอย่างงี้ภาษาอื่น
เราอิงภาษาจีนเป็นหลักเนาะเพราะว่าแบบเราอยู่จีนศึกษา
จีนใช่ ศิลป์จีน
ใช่ศิลป์จีนใช่จีนศิลป์จีนกันมา
อืมศิลป์
ใครที่แบบว่าเหมือนอาจจะยังไม่รู้ว่าตัวเองชอบอะไรแน่ๆอยากแบบว่าไม่รู้จะเรียนอะไรอะไรอย่างเงี้ยแล้วแต่ชอบภาษาจีนอยากแบบอยาก improve ภาษาจีนของตัวเองมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย PBIC ก็เป็นอีก choice หนึ่งที่เหมาะสมแล้วก็ควรค่าแก่การเลือกอะ
ก็อยากให้เหมือนคลิปนี้เป็นแบบเป็นประโยชน์ต่อทุกคนที่แบบกำลังสนใจ
คณะนี้ค่ะ
ภาษา แบบเราแบบไม่ใช่ว่าจะต้องเป็นสายศิลป์จีนเท่านั้นที่จะสมัครได้นะบางคนก็มาจากศิลป์คำนวณหรือแบบศิลป์อื่นเนี้ยแต่เขาสนใจภาษาจีนใช่ปะเขาก็มี
สิ่งคำนวณ
passion ในการเรียนภาษาจีน แล้วแบบเราเชื่อว่าทุกคนแบบสามารถทำได้อะแล้วก็ เหมือนไม่ต้องกลัวเพราะว่าเข้ามาในนี้เหมือนทุกคนช่วยกันโอเควันนี้ก็
ขอตัวลาไปก่อน
ขอตัวลาไปก่อนแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่
สวัสดี
อย่าลืมมากันนะคะทุกคน
ติดตามนะคะ ใครที่แบบว่ามีเขาเรียกว่าอะไรอะมีคำถามหรือว่าอยากถามใครเป็นพิเศษหรือว่าแบบอยากถามเกี่ยวกับคณะหรือว่าคณะอื่นก็ได้ค่ะแบบเรา
อืม
อาจจะแนะนำเท่าที่เรารู้แล้วกัน ก็ฝากพี่บิ๊กไว้ในอ้อมอกอ้อมใจ <laughs> อ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะขอบคุณสำหรับรับชมนะคะอย่าลืมเลยค่ะอย่าลืมเลยค่ะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ค่ะ
กดไล ค์กด subscribe ด้วยนะคะ
เย้บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย